แล้วคือสับแล้วอะไรแล้ว เรียบร้อย ให้ลูกพร้อมกินเลยจ้ะ จุ๊บน้อง จุ๊บน้องก่อน นี่ ปีกไก่
เด็ดมันยิ่งแตกดี
อะไรเหรอ
ไอ้ แมงลักอ่ะ
ใช่ หนูเด็ดแล้วนะ หนูเด็ดทุกวัน
นั่นแหละมันแตกมันแตกออก
นี่ ของฝากจากคุณแม่ค่ะ ของฝากจากคุณแม่ทั้งหมดเลยจ้ะ แล้วก็วันนี้ พี่ได้พาไอ้ตัวเล็กมาหาคุณหมอก็เลย ได้ของจากทุ่งนาของเรานะคะ ใครยังไม่ได้ดู ใครยังไม่ได้ติดตามทุ่งนาน้อยของเรานะคะ อย่าลืมเข้าไปดูย้อนหลังนะคะ ข้างหลังคลิปนะคะ กดคำว่าวิดีโอนะคะ แล้วก็กดเลื่อนดู เพราะว่าวิดีโอของเรามีเยอะค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ ถ้าใครยังไม่ดูนะคะ ฝากไปดูทุ่งนาเราด้วยค่ะ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ดาด้วยนะคะ ของฝากจากอีแม่มาอีกแล้วจ้า โอ้โห ใบมะกรูดมาทั้งต้นเลยจ้า ใบมะกรูดมะนาว อะไรเนาะนี่
สะเดา
สะเดา
กระเฉด
ถั่ว นี่อะไรอ่ะ
ไก่บ้าน
ที่พลาดไม่ได้เลยก็คือไก่ ไก่บ้านแล้วก็อัน แมงตลับ
เออ
แมงอะไรนะ โอ้อันนี้ บวบ ที่พลาดไม่ได้เลยค่ะ กระเทียมหอมแดง โอ้โห สะเดาสะเดา สวยจ้า โอ้ย โอ้ยบัก กระถินกระเฉดลูกกระเฉดเหรอ
ไม่ยอดมันนี้
ยอด โอ้ยขนมจีนไหมอย่างเงี้ย ถั่ว โอ้ยมันเอ้ามาเนาะ
ใช่มันลวกต้องเปิดออกก่อนไม่งั้นมันจะเน่า
เอาแล้วไม่ได้เอาไว้ในรถเหรอ
มันอยู่ท้ายรถแม่เขาไม่แช่เย็นให้ไงเขาบอกว่ามันเป็นผักไม่ต้องแช่เย็น
เอาแล้วทำไมไม่เอาไว้ข้างในรถอ่ะ
ไม่ขายนะวันนี้เก็บมาให้ลูกสาวอย่างเดียว
ไม่ได้เก็บขายใช่ไหมปกติแม่จะเก็บถั่วขายวันนี้ไม่ได้ขายจ้ะ
ใช่ ฝากให้ลูกสาวลูกเขยชอบตำถั่ว
แล้วก็บักอันนี้
มียอดไอ้นี่ด้วย
ยอดอะไรอ๋อยอดบวบ นี่คือผลผลิตทางการเกษตรบ้านเราเอง พ่อปลูกอันเนี้ยโอ้พ่อกับแม่ปลูก บอกว่าไม่ต้องเอามาเยอะนะ ดูสิ เอามาเยอะมาก ทำยังไงจะกินหมด
ฝากทางบ้าน
ทำยังไงจะกินเหลือ โอ้
สวนเราทั้งนั้น
สวนเราเอง สวนอีแม่เองจ้า ไก่ อันนี้ไก่บ้านเด้อ ไก่บ้าน
โอ้เปิดมาก็เจอของดีเลย
แล้วคือสับแล้วอะไรแล้ว เรียบร้อย ให้ลูกพร้อมกินเลยจ้ะ ขอบคุณคุณแม่นะคะ น้องตั้มไปไหนมา
ตั้มไปไหนมา
ไปไหนมา ฮะ นั่งดีๆนั่งดีๆสวัสดีทุกคนก่อน
สวัสดี
สวัสดีครับทุกคนก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคนก่อน น้อง
สวัสดีกัน สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สัวัสดีครับไงสวัสดีครับ
บ เขาดีใจเนี่ยเขามาเห็นของเล่นที่เขาเคยเล่นน่ะ แล้วเขาคือแบบ เขากำลังดีใจดีใจอยู่ในช่วงที่แบบ ดีใจจ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีก่อนเร็วๆ จุ๊บน้องก่อนอะจุ๊บน้อง จุ๊บน้อง จุ๊บน้องก่อน ดีใจค่ะอยู่ในช่วงดีใจอยู่ในช่วงปรับสภาพที่แบบว่าเฮ้ยบ้านนี้ฉันเคยอยู่ เราได้ฟักจากแม่นะคะเราก็ต้มไก่ใส่ฟักกันเลยทีเดียวจ้าอันนี้ไม่ใช่ไก่แม่ที่เอามาเมื่อกี้นะเป็นไก่ ไก่ที่เราต้มแล้วแล้วทีนี้ ฟักมาถึงพอดีเราก็เลยใส่ฟักให้เขาหวานไปด้วย เอาดิ นี่ ปีกไก่ ต้มใส่ฟัก รอเขาเดือด